สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ใจ ครับผม
โอ้โห
เจ้าว่าอย่างไรหรือ
ทำไมล่ะ
ยังโกรธอยู่เลยเมื่อวันอังคารที่แล้ว
ยังโกรธ
ทำไมพี่
โอ้โหเที่ยวมาแอบดูเขากำลังแล้วเอาอะไรมาใส่ในหม้อต้มอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นพี่เจิดครับ
อ๋อ
อือหืออุ้ยเฉลยไปแล้วลืม
อุ้ย
ดูสิ
ไม่ใช่ผม
กำลังตื่นเต้นเอาพี่นึกว่าเป็นไอ้ใจนะ
ไม่ใช่ครับ
นี่เป็นคนมาล้วงความลับ
ใช่
ฮะ
ใช่ไหม
ให้น้องสบายของเราช้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
ชอกช้ำประกำซวงมาก
นั่นน่ะสิ
มันเป็นหน้าที่ครับ
คุณนุ่นศิรพันธ์และคุณอาร์ต
ค่ะ
พี่มันเป็นหน้าที่ฮะ
พศุตม์ คู่นี้เป็นคู่ดราม่าของบางระจัน
ที่สุด
ครับ
ค่ะ
นะฮะคราวก่อนนุ่นไม่ได้มาวันนี้ก็ต้องมาพิเศษต่างหาก
ค่ะ
โอ้โหเล่นนุ่นนี่มืออาชีพอยู่แล้ว
เนาะ
ขอขอบคุณค่ะ
มีแต่คนเขาแบบยกย่องและนับถือมากเลยเขาพี่ได้สัมภาษณ์กองบางระจันเขาแบบ
เขาเมานู่นหรือเปล่าคะ
ไม่ เขาแบบชื่นชมมากเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าเล่นเก่ง
คือพี่ดูนุ่นเนี่ยชักกลัวแล้วล่ะ
ใช่
คือเล่นดีจนน่ากลัวแล้วบางที ฮะหรือยังไงฮะ
สบายจนน่ากลัว
ไอ้ใจกลัวบ้างไหมกลัวสบายบ้างไหม
กลัวไม่ได้ครับ
ทำไมฮะ
นี
ตอนเล่นกลัวไม่ได้ครับ
่
แต่จริงๆกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวใช่ไหมฮะ
จริงๆอายุเท่ากันครับก็เลยถ้าเรา เด็กกว่าหรืออะไรกว่าเราอาจจะกลัวนะแต่พอดีอายุเท่ากันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเรารุ่นเดียวกันแล้วเหมือนเพื่อนกันมากกว่าเล่นกันอะไรเงี้ย
อืม
นี่ตอนงูกัด
ใช่ครับ
ตอนงูกัดจะได้ใจก็อุ้มสบายไปนั่ง
โอ้โห
พี่
ใช่ครับ
ดูเนาะด
จริงๆอาร์ตรับบทหนักค่ะ
ู
รับบทหนักมากครับ
เพราะอุ้มนุ่นตลอด
รับบทหนักมากครับ
อุ้มเยอะว่ะอุ้มเยอะใช่ใช่ใช่
นี่ลองดูสิดู
พี่สังเกต
นี่ ลองซูมเท้าอันนู้นไม่ใส่ส้นสูงนะครับ
ฮะ
นุ่นจะตัวเท่าผมอยู่แล้ว
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
อาร์ต
อุ้มหลายตอนเลยอุ้มหลายตอน
เล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อุ้มเยอะครับอุ้มเยอะครับ
นะฮะ คืออาร์ตเคยบอกกับเราแล้วว่ามาเล่นเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่าได้เล่นบทสำคัญมาก
อืม
ก็ถือว่าสำคัญครับถือว่าสำคัญสำหรับผมนะครับ
อืมสำคัญเลยแหละ
ที่มาที่ไปก็คือพี่เต๋าอ่ะอย่างที่เคยคุยกันนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นทองเหม็นแล้วก็บอกกับพี่หน่องใช่ไหมฮะว่าอาร์ตอยากเล่น
ใช่ครับ บอกกับพี่หน่อย
อยากเล่น
ว่าอยากเล่นตัวไหนก็ได้อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่นุ่นเนี่ยเป็นยังไงมายังไงมาเล่นเรื่องนี้
อุ้ยก็พี่หน่องเนี่ยแหละค่ะโทรมาบอกนุ่นก็เลยบอกไปเลยตัวไหนก็ได้ค่ะขออยู่ด้วยค่ะ
อืม โถ
เป็นละครที่รู้สึกว่า อยากอยู่
ยิ่งใหญ่เนาะ
ในเรื่องนี้จริงๆค่ะ
ใช่
แล้วนุ่นเนี่ย วันที่แถลงข่าวที่พารากอนโรงหนังอ่ะ
ที่เรือนจาที่ลงครัวค่ะ ค่ะ
พูดถึงละครเรื่องนี้
ค่ะ
จริงๆนะมันเป็นความรู้สึกใช่ไหม
อืม
ร้องไห้จริงๆวันนั้นเนี่ย
ค่ะ ไม่อยากร้องเลยค่ะแต่มันมาแบบแล้วนุ่นเชื่อว่าไม่ใช่แค่นุ่นคือทุกคน ที่ทำเรื่องนี้คือนอกจากเราเล่นแล้วเนี่ยเราอยู่กันมาปีกว่า
ที่เล่นเนาะ อืม
มันมากกว่าการซึมซับมันแบบอยู่ข้าง
ใช่ครับ
อืม
ในสายเลือดเราเลยค่ะ
ใช่
คือเป็นไงพอเราเล่นปุ๊บเราอินเข้าไปกับ
ไม่ใช่ครับเราสถานที่ที่เราถ่ายเนี่ยเราเริ่มจากที่สวยงาม
บท
เราก็เริ่มมาพังทีละนิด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  มันกลายเป็นว่า แค่ปีเราอยู่กันประมาณ14 เดือนนะประมาณ 14 เดือนแต่สิ่งที่เราเห็นว่าสวยงามเป็นหมู่บ้านเป็นอะไรมันเริ่มถูกระเบิดเริ่มถูก
อืม
อืม
นู่นถูกนี่มันเลยทำให้เราแบบรู้สึกแบบ
เสมือนจริงเข้าไปอีก
ใช่เรายิ่งอินกับตัวนี้เข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือมันถูกทลายลงไปทำลายลงไปเรื่อยๆ
ใช่มันถูกทลายมัน ในช่วงจังหวะที่เราถ่ายไปเรื่อยๆ
อืมแล้วเราเล่นอีก
เพราะฉะนั้นพอจบปุ๊บก็คงไม่เหลือเลย
ไม่เหลือครับไม่เหลือครับ
ไม่เลย คือปกติค่ะเวลาเราถ่ายละครบางทีมันจะสลับกันไปสลับกันมาบางทีถ่าย
ค่ะ
เออใช่ใช่
ตอนจบก่อน
อ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่
อ่าฮะ
แต่เนื่องจากฉากมันต้องสมจริงมากๆเรา
ค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นพัฒนาการตั้งแต่ความสมบูรณ์จนมันถูกทำลายไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ต้องบิ้วเลยอะค่ะเข้าไป
นะฮะ
เออ
เยือนแล้วก็แบบ
เนาะ
มันเศร้า
ใช
มอง
มันเศร้าจ่ริงๆค่ะ
แล้วในเล่นก็อินเข้าไปกับในเรื่องอีกอืม
ใช่ค่ะ
ดูหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ดู
นี่ดู
ตะกี้ยังมาคุยอยู่กับพี่เลยดู
ดู ดู
แหมแกล้งเดี๋ยวเขาจะได้อึ้งๆแต่ว่าเป็นละครที่ดูแล้ว
ผม บอดเลย อืม
ตอนสำคัญแล้วจากนี้เป็นต้นไปพี่เข้าใจว่าเหลือไม่กี่ตอนละ
คือจริงๆเหลือหลายตอนนะครับแต่ว่าจริงๆตอนแรกๆเนี่ยเราจะปูพื้นครับว่าพ่อค่ายมาจากไหนทำอะไรไม่งั้นเขาจะไม่รู้ว่าเรามารวมกันได้ยังไงที่บางระจันและทุกคนจะคิดว่า
ใช่
บางระจันเนี่ยเขาอยู่กันพ่อค่ายอยู่ในบางระจัน11 คนหรือไม่ใช่ครับเขาจะมารวมกันแต่มารวมกันและหลังจากเนี้ยผมว่าจะเป็นอะไรที่เข้มข้นมากขึ้นกว่าตอนแรกเยอะมากๆครับ
รวมกันมา นี่จะยกกำลังใหญ่มาแล้วนะฮะอังวะ
รบนี้น่าจะเป็นรบที่
ที่สี่เท่าที่สามที่สี่แล้วค่ะ
3 ที่4 อะไรประมาณนี้เป็นรบในน้ำรบคลองสตือครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นฉากรบ
ก็ยัง
รบที่ 4ครับรบที่4
เศร้ามาก
นี่ติดตามดูจากนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
ใช่ครับ
และจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ยนะ
ครับผม
ยิ่งขึ้นค่ะ
นั่นน่ะสิ
จากนี้จะพลาดไม่ได้แล้วมันจะมีบทอะไรตรงนี้จะบอกไหมบอกไหมหรือจะเก็บเป็นความลับ
ความรักล่ะ
คือ ทางสบายเนี่ย
ค่ะ
เขารู้แต่เขาจะเก็บ แต่เราเนี่ยก็จะเหมือนเนียนๆไป
ทีนี้
โอ้ย
ทางนี้สบายจะเป็นฝ่ายรู้ละ
อ่า
ใช่ไหมแล้วทำยังไงมันมีความรักอยู่ด้วย
ใช่
อืม
ใช่อันนี้เล่นยากค่ะเพราะว่าคนที่เรารักเนี่ยเป็นไส้ศึก
นั่นน่ะสิ
อือฮึ
ให้คนอื่นรู้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาตาย
ใช่
เราก็เจ็บช้ำเพราะว่าเขาแบบเหมือนทำร้ายเราแต่เราก็รักไปแล้ว
ใช่
โอ้โห
มันต้องเล่นแบบบอกคนอื่นก็ไม่ได้ต้องเก็บไว้
เหมือนกันครับตัวผมก็จะเป็นตัวที่
ขนลุกเลย
รู้นะรู้ทั้งเองว่าทำผิดแต่ มันไม่ใช่การโกหกแบบที่พี่ใหม่พุ่มกับบอกครับมันไม่ใช่การโกหกมันเป็นการหาข้ออ้างที่ทำให้เขาสบายใจมากที่สุด ในบทในไดอะล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นการว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่แต่ เราไม่ได้ปฏิเสธว่าเราไม่ใช่แต่เราทำให้คุณสบายใจมากที่สุดอย่างเงี้ยครับมันยิ่งแบบ
ดราม่าสุดๆอ่ะเนาะมันขยี้กันอันนี้ก็รักชาติอันนั้นก็ทำเพื่อ
เพื่อแผ่นดิน
คือมัน
ชาติเพื่อของตัว
ของเขาเหมือนกัน
คือจะกำลังจะบอกว่าทุกคนมีหน้าที่ที่สิ่งที่ต้องทำเขาก็รักของเขา
เอง อื ม
ผมอังวะผมก็รักแผ่นดินของผมอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็รักกันอีกโอ๊ย
แต่แล้วมารักกันอีกมันเลยยิ่งเป็นข้อที่มันซับกันอยู่
ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเนาะ
ไม่ซ้อนเลยดูแล้ว
อะไรเงี้ย
โอ้โห
เศร้า จำได้เลยว่าคู่นี้ออกตอนแรกเลยนะฮะ
อืม
คู่นี้ออกตอนแรกตอนปูเรื่องเลยนะฮะ
เสียน้ำตาไหม
ฮะ
ผมดูอยู่
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออ
ที่เขาจับอยู่ค่ายตอนนั้นเนี่ยนะถูกจับอยู่คุณสันติสุขตอนนั้นยังไม่ตาย
เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วสบายเนี่ยไอ้เจ้าใบเนี่ยช่วยออกมา
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นก็เริ่ม
รักแรกพบฮะรักแรกพบไปช่วยในน้ำหลับแต่
ใช่ไหม แต่ตอนนี้แหละมันจะหักอะไรหลายอย่างเลย
ครับ
จะเสียน้ำตาก็ตอนนี้ใช่ไหมนุ่น
ตั้งแต่ต้องถ่ายมาพอหลังจากคืนนี้ค่ะร้องไห้ทุกซีน
โอ้โห ครับ เกือบทุกซีน
เกือบทุกซีนเพราะว่ามันรู้ความจริงแล้วอะดราม่า
โอ้โห
นี่นะท่านผู้ชมนี่เพิ่งตาหายบวมเมื่อประมาณเดือนนึงเอง
ไม่เขาเป็นเจ้าแม่อยู่แล้วเขาเป็นเจ้าแม่ดราม่าไม่ต้องห่วงเขาพี่
ร้องจนบวมจน
เออหายได้
ใช่ไหมฮะ อ้าวเดี๋ยวมีนอกจากนี้อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ ละคร
ครับ
เพลง
ใช่
สวัสดีครับ
คุณพีทพลค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหแล้วละครกับบางปูเรื่องถึงเวลา ขึ้นเสียงดนตรีมาร้องยังไงนะท่อนฮุกร้องไงนะ
เดี๋ยวให้ฟัง
โอ๊ย
หักอารมณ์
ไม่ใช่ ขึ้นไม่ได้ตอนนี้เช้า
พี่ยุทธ คือจะบอกว่าอะไรตื่นเต้นมากตอนนี้กำลังแบบรู้สึกว่าตอนนี้กำลังแบบ กดอารมณ์อยู่กด
พีทพลเ
อ๋อก็ได้
อารมณ์อยู่
ข้มแข็งนิดนึงเข้มแข็ง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย นี่เพลงบางระจัน
โอ้ยพี่ยุทธอย่าบิ้วอย่า
คิดถึงอะไรตอนร้องพีทคิดถึงอะไร
คือเอาตรงๆแล้วพี่ตอนนี้พี่ร้องนี่พี่คิดถึงว่าถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์
เหตุการณ์นั้น
นั้นเนี่ยเราจะรู้สึกยังไงพี่จะสื่ออารมณ์อย่างนี้จากการที่ร้องทุกครั้งนะฮะทุกเพลงแล้วแต่คือทั้งทุกเพลงที่เคยร้องมาก็ตามนะหรือว่ารวมถึงเพลงนี้ด้วยไม่ใช่ทุกเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับเราจริงๆแต่เราแค่เราเหมือนมันก็เหมือนนักแสดงที่เราต้องคิดว่าถ้าเกิดขึ้นกับเราจะเป็นยังไง
ค่ะ อยากฟังอ่ะ
คือ ผมก็รู้นะว่าพีทพลพี่หน่อง
ค่ะ
เรียกพีทพลมาช่วยร้องหน่อยแล้วแต่ว่าพอร้องแล้วมันถึงใช่ไหมนุ่น
ค่ะ
จริงไม่น่าเชื่อใช่ไหมเนาะ
เพลงแค่ขึ้นมาก็แบบ
โอ้โห
ใช่ไหมมันคือมันขนลุกใช่ไหมอาร์ต
ใช่ครับใช่ครับ
เรามาดูทีหลังอีกทีหนึ่งใช่ไหมหลังจากเราแสดงกันเสร็จไปทำองค์ประกอบต่างๆแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นุ่นเห็นแล้วเป็นไงพอดูพอพีทพลร้องพอดนตรีมันขึ้น
เพลงมัน ส่งอะค่ะ
มันขนลุกอะครับมันมาจริงๆครับมันขนลุกจริง
มัน มาหมดเลยอะ
สุดอ่ะ
เนี่ยท่อนเนี้ยพร้อมหรือยัง
ๆใช่
มาซ้อมแต่เช้ามืด พร้อมนะ
วอร์มเสียง
บางระจันพีทพลครับ
พร้อมแล้ว
ค่ะ
เกิดมา เยี่ยงชาวบางระจัน จิตใจเรานั้นยึดมั่นในศักดิ์ศรี บนแผ่นดินที่เชิดชู เราอยู่ดังน้องและพี่ เรา สามัคคีเรื่อยมา เกิด มา เยี่ยงชาวบางระจัน จงอย่าไม่ยันวันนั้นเพียงชาวนา มีจอบและเสียมในมือ ใจคือนักรบคนกล้า ถึงเวลาเราสู้ขาดใจ หนึ่งชีวิตขอเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจ ทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอ ขอเธอ จงอย่าหวั่นไหว หนึ่งชีวิตขอสู้จนชีพวายหนึ่งใจหมายเพียงที่ชาติเป็นไทย ตอบแทนคุณพื้นดินแม้สิ้นลมหายใจ วีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจ ทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอขอเธอ จงอย่าหวั่นไหว หนึ่งชีวิตขอสู้จนชีพวาย หนึ่งใจหมายเพียงให้ชาติเป็นไทย ตอบแทนคุณพื้นดินแม้สิ้นลมหายใจ วีรกรรมจะจารึกไว้ ให้จดจำไม่ลืม
สุดยอดเลยน้อง
ร้องต่างจากเพลงอื่นๆยังไงปกติ
ยากมากขอบอกเพลงนี้ยากมากยากที่สุดแล้วแต่ร้องมาแบบพี่หน่องแบบโหดร้าย
โหดร้ายเลยเหรอ
ใช่ครับโหดร้ายเพราะว่าตอนที่อัดอย่างที่เวอร์ชันที่ได้ฟังนี่คือพี่อัดไปเป็น one take คือไม่ได้ อัดแก้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะคือถ้าผิดก็คืออัดใหม่อัดใหม่อย่างเงี้ย
มันต้องได้ feel
แต่มันมีคือจะบอกว่าพลังอย่างเดียวก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
มันมีความลึก
อารมณ์ต้องอารมณ์เยอะมากว่าเป็นแบบเพลงนี้คือ แล้วเป็นเพลงที่ ร้องยากคือตั้งแต่ร้องเพลงละครพี่หน่องมานี่คือยากทุกเพลงแต่ว่า
เพราะฉะนั้นจะบอกพี่หน่องไหมว่าต่อไปไม่เอาละ
ไม่ได้ ต่อไปก็ได้เลย
เขาเปลี่ยนได้เรื่อย
เพราะว่าชอบยากเป็นคนที่ challenge มาก
อย่าลืมกันที่บางระจัน
ใช้ challenge มากเนี่ย
นะฮะต่อไปนี้ได้หมดแล้วถ้าผ่านอันนี้มาได้พี่หน่องวันนี้ฮะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อง
พีทเขาบอกว่าให้การบ้านเขายากมาก นะฮะ
นี่ค่ะพี่
ขอบพระคุณฮะ
วันนี้ขออนุญาตค่ะ
โอ้มอบให้ท่านผู้ชมไหม
ใช่ค่ะ
มอบให้ท่านผู้ชมนะฮะ
หนังสือพร้อมลายเซ็นนักแสดงด้วย
อ่ะถ้าใครอยากได้ อ้าว หนึ่งท่านมีหนังสือหนึ่งเล่มพร้อมลายเซ็นนักแสดงนะฮะบทประพันธ์ของไม้เมืองเดิม
ค่ะ
อ่านแล้วจะเห็นถึงสำนวนภาษาที่สวยงามมาก
ใช่ค่ะ
เสื้อสีดำหนึ่งตัว และเสือขาวอีกหนึ่งตัว <coughs> หนึ่งท่านได้3 ชิ้น
ถูกต้องค่ะ
นะฮะหนึ่งท่านได้3 ชิ้น กรุณาโทรศัพท์มาตอบคำถามเดี๋ยวนี้นะครับว่า นุ่น กับอาร์ต เล่นเป็นตัวละครชื่ออะไร
โอ้ง่ายมาก
ในละครบางระจันและทั้งคู่ได้ปรากฏตัวในละครบางระจันตอนที่เท่าไหร่ ของละครเรื่องนี้5 ท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอ นะฮะ ดีไหม
ดีค่ะ
อ้าวตอบไม่ถูกนะฮะปรากฏตัวตอนที่เท่าไหร่
ครับ
นะฮะของนุ่นตอนไหนของอาร์ตตอนไหนแล้วในเรื่องชื่ออะไรทั้งคู่ ยากมาก
ง่ายมากเลยเมื่อกี้พี่
กลับมาที่พีทพล
ว่าไง
นะฮะร้องดี
กดเสียงต่ำก่อน
ร้องดีมาก
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงทีแรกไว้ใจ
เพราะว่าเพลงนี้ต้องร้องออเคสตราแล้วอย่างที่น้องพีทบอกก็คือว่า one take คือบรรเลงเนี่ย60 ชิ้น ถ้า take
อ๋อ
ทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่หมด
คือให้เกรงใจอีก60 คนที่ เพราะฉะนั้นไม่แต่ต้องเสียงที่มีพลังกับออเคสตรา
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปทำได้ทุกอย่างละ
คิดว่าอย่างนั้นนะจริงๆพี่ว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเพราะว่าเพลงนี้นี่คือยากที่สุดแล้วแล้วนี่ขอบอกเลยว่าพี่หน่องเป็นแบบ นึกเหมือนคนคุมร้องเองด้วยซ้ำ
เราไปคุมเลยเหรอ
ใช่พี่หน่อง พี่หน่องจะคุมร้องเหมือนจะบอกตั้งเพราะพี่ตอนแรกพี่ต้องเหมือนไปร้องให้ฟังที่อัดลองอัดดูก่อนพี่หน่องก็จะแบบ เราไม่คิดพี่หน่องเป็นคนฟังเพลงละเอียดมาก
ๆนั่นแหละ
ละเอียดมากๆ
คนใส่ดนตรีประกอบก็เก่งผมตามดูอยู่นะฮะท่านี้ได้ข่าวบราซิลทีมงานบราซิลมา
ค่ะ
มันเป็นยังไง
เขาก็ถือเป็นความภูมิใจนะคะเพราะว่าเราประเทศไทยได้รับเลือกเป็นหนึ่งใน10ประเทศนะคะก็ ในเอเชียเนี่ยจะมีประเทศอินเดียเกาหลีและประเทศไทยค่ะ
อืม
แต่ละทวีปก็จะเป็นตัวแทนก็จะมีอเมริกานะคะตุรกี
อืมอืมอืม
เนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์โปรตุเกสหลายประเทศมากค่ะก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละทวีปค่ะ
ครับ อืม อ๋อ
แล้วบางระจันก็ได้รับเลือกเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะเป็นละครของประเทศไทยจะทำสกู๊ปพิเศษขึ้นออกอากาศทาง
ครับ
Global TV Network ของประเทศบราซิลค่ะ
อ๋อ
นำเบื้องหลังนี่ค่ะ
ใช่ค่ะเบื้องหลังก็ไปถ่ายทำวันฉากที่ยากที่สุดของเรา
วันฉากที่จะรบ
ค่ะ
ในที่จะ
จะออกอากาศวันพรุ่งนี
ออกอากาศที่ใช่ครับรบ้คลองสตือนรบในน้ำเนี่ยนะครับเขามาถ่าย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็เลยเอาละครที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย
พอดี ใช่ครับ
ค่ะก็
ก็เอาละครที่ดีและก็ละครที่ยากแล้วก็ใหญ่ที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งคู่มีโอกาสเจอทีมงานเขาไหม
ค่ะ มีค่
มีครับมีค
อ๋
ะ
รับมีครับ
อพอดีเลยเป็นยังไงเขาทำงาน
ก็จริงๆ เขามาถ่ายทำเหมือนเป็นรายการมากกว่าครับแล้วเขาก็มีโอกาสได้บอกว่า พวกคุณเป็นละครนี้เป็นละครที่แบบโอเคมากพวกคุณเป็นนักแสดงที่เก่งมากคือเขาแบบเขาฟังไม่รู้เรื่องนะแต่
อืม
เขาสามารถสัมผัสได้ว่าเรากำลังเล่นอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้
สื่อได้
ใช่ค่ะ
ยครับ
สื่อได้นะฮะ
ใช่ค่ะก็บอกหน่องมาว่าโอ้ทำไมคือเขาฟังไม่ออกนะคะแล้วการสัมภาษณ์ที่เป็นภาษาบราซิลต้องมีล่าม
ใช่ครับ
นะคะก็บอกว่าแต่เขาสามารถเข้าใจได้
ใช่
แล้วพอดีซีนนี้เป็นซีนที่ยากมากคือลบสี่เป็นลบที่ใหญ่และเป็นลบที่ในแท่นจะต้องเจออะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องบอกไม่ได้
ต้องดูครับ
ติดตามดู
ค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
มันเป็นเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเลยนะครับผมมาก
ผมรู้จะให้
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้อง
ผมบอกไหม
ไม่ต้อง
บอกไม่ได้
ค่ะยากมากค่ะยาก
ติดตามคืนนี้
บอกไม่ได้นะฮะแต่ก็จะมีคู่นี้ตอนสำคัญด้วยใช่ไหม
มาก ค่ะ มากค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ให้สบายบอกซิว่าสบายจะต้องลงทุนลงแรงถึงขนาดไหนที่จะหลอกล่อเพื่ออะไรยังไง
อุ้ย
ไม่เอาไม่บอก
รับรอง ไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
แต่รับรองคนที่เป็นแฟนคลับพี่อาร์ตนะคะอยากเห็นซิกแพคเนี่ยต้องติดตามค่ะ เป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
สบาย วันสองวันนี้จะทำเพื่อชาติครั้งสำคัญ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะรักษาบางระจัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรกับไอ้ใจ
ค่ะ คือวีรกรรมที่ทำเนี่ยรักชาติ
คือมันอยากบอกนะแต่ว่า มันบอกไม่ได้มันต้องดู
แต่มันช็อตมัน
แม่บอกพี่ยุทธนี่อยากบอกใจจะขาดแล้ว
อะครับ มันต้องดูอะครับ
ไม่ผมยังไม่รู้
เออ
ผมรู้คร่าวๆผมก็เลยอยากจะดูไม่ต้องบอกอย่าบอกนะ
อ้าวเหรอ
ฮะ
ถ้าบอกนี่โกรธเพราะเดี๋ยวจะรอดูคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้
ครับ ครับผม
ค่ะ
วันจันทร์อังคารไปไหนไม่ได้แล้วทุกวันนี้
แล้วลองปินเลย
ต้องดูครับ
นะฮะ
ค่ะ
พี่หน่องอยากจะบอกอะไรปิดท้าย
ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าพวกเราทุกคนตั้งใจนะคะทุ่มเทแล้วก็ วรรณกรรมอมตะของไม้เมืองเดิมซึ่งเราได้ถ่ายทอดเป็นไปตามบทประพันธ์แล้วก็ต้องบอกว่า บางระจันทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ที่จะเชิดชูวีรกรรมของ บรรพชนของเรานะคะที่รักษาเลือดเนื้อรักษาแผ่นดินไทยด้วยเลือดเนื้อและชีวิตให้ลูกหลานไทยเพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยได้ชมประวัติศาสตร์ที่สำคัญหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์
ครับผม
ครับ
ไทยค่ะ
ครับ
ก็บางระจันค่ะ
ทุกวันจันทร์วันอังคาร
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องนี้สำคัญที่สุดจะได้เห็นถึงความสามัคคี
ถูกต้องค่ะ
ใช่ครับ
สามัคคีเท่านั้น
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นติดตาม นุ่นมีอะไรจะฝากไหม
เนี่ยแหละค่ะพี่น้องฝาก
นี่แหละพี่หน่องเลยครับที่ฝาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากเลย
พี่หน่องหมดเรียบร้อยแล้วนะครับครับผม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูบางระจันพร้อมกันจันทร์กับอังคารนะฮะใกล้จะจบแล้วสวัสดีครับคุณพีทนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนักดนตรีทุกคน ก่อนนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ